คืนนี้เป็นคืนที่สี่แล้วที่ไม้กั้นดัง และดังเร็วขึ้นทุกวัน ตอนนี้เพิ่งจะสี่ทุ่ม ไม้กั้นก็ดังแล้ว
สำหรับภาษาไทยกรุณาถือสายรอสักครู่ เรียนผู้โดยสารทราบเนื่องจากการไปฟังรายละเอียดท่องเที่ยวกับรถไฟ กรุณาถือสายรอสักครู่ระบบกำลังโอนสายของท่านไปยังเจ้าหน้าที่ สวัสดีค่ะเทเลรับสายยินดีให้บริการค่ะ
ค่ะ จะแจ้งเรื่องเสียงไม้กั้นรถไฟค้างอะค่ะ
รถไฟอะไรค้างนะคะ
ไม้กั้นรถไฟอะค่ะ
รถไฟค้างที่ไหนคะ
ซอยเอกชัยยี่สิบสามค่ะ
ซอยเอกชัยยี่สิบสาม
ใช
ลูกค้าท่ราบไหมคะว่าตรงนั้นเป็นสถานีหรือว่าป้ายหยุดรถอะไรทราบไหมคะ
เอ่อ วัดไทรค่ะ
บ้านอะไรนะคะ
วัดไทรค่ะ
วัดชัยนะคะ
ค่ะ ดังมาคืนนี้คืนที่สี่แล้วค่ะ คือแทบจะไม่ได้นอนเลยอะค่ะ
อะไรดังคะ ไม้กั้นดัง
ค่ะ เสียงมันดังค้างอะค่ะ
เสียงมันดังค้างใช่ไหมคะสถานีอะไรนะคะวัด
คือสะ วัดไทรค่ะ
วัดไทรนะคะ
อ่าติด
จังหวัดอะไรคะกรุงเทพ
กรุงเทพค่ะ ติดกับสถานีวัดสิงห์อะค่ะ
ติดสถานีวัดสิงห์นะคะ
ค่ะ
ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแล
ตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่มีค่ะ
มาถึงกี่วันแล้วคะ
เมื่อ วันนี้วันวันที่สี่แล้วค่ะ
วันที่สี่แล้วนะคะ
ใช่ ดังกลางคืนทั้งคืนเลย ยันสว่าง ยันถึงรถไฟขบวนแรกมามันถึงจะหาย
ค่ะก็คือดังตอนกลางคืนเฉพาะตอนกลางคืนตอนกลางวันไม่มีเสียงใช่ไหมคะคุณทรงพร
ค่ะ ตอนกลางวันก็ลงปกติค่ะ มีค้างบ้างแล้วแต่
ค่ะ
แต่กลางคืนเนี่ยมันแย่มากเลยตรงที่นอนไม่ได้
คือค้างตอนกลางคืนค้างอยู่ข้างบนคือไม่ได้กั้นลงมาใช่ไหมคะ
ไม่ได้กั้นลงมาค่ะ แต่เสียงมันดัง พี่ได้ยินเสียงไหมอะ
ค้าง
ตอนเนี้ยมันดังตึ้งๆอยู่เนี่ย พี่พอได้ยินไหม
ค่ะค่ะได้ยิน
อ่าเนี่ยเสียง
ก็คือดังอย่างนี้ทั้งคืนเลยใช่ไหมคะหมายความว่า
ใช่ค่ะ แล้วไม่มีคนมาซ่อมเลย
ระหว่าง ระหว่างที่ไม้ไม้ตะไม้กั้นนี่คืออยู่ข้างบนนี่คือหมายความว่าดังตลอดเวลา
ใช่ ดังอย่างเงี้ยตลอดเวลา
แต่ว่าถ้าลงมาข้างล่างนี่คือจะไม่ดัง
หมายความว่าไงคะ
ก็คือหมายความว่าไม้ไม้กั้นนี่คือจะเป็นยกขึ้นยกลงได้ใช่ไหมคะ
ถูกค่ะ
เวลายกขึ้นนี่คือดังแต่เวลายกลงนี่คือไม่ได้ดังใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือถ้ากลางวันน่ะมันก็ทำงานปกติ แต่กลางคืนเนี่ย
ค่ะ
คือก็เข้าใจว่าคงมีรถงานมันทับไม่ครบ
ค่ะ
แต่แต่คือมันมัน มันก็น่าจะหาวิธีแก้ที่ดีกว่านี้ไม่ใช่ปล่อยมันยันสว่างอะค่ะ
ค่ะ ก็คือสี่วันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วคนแก่อยู่แถวนี้เขาก็ไม่ค่อยได้หลับได้นอน
ได้ค่ะ เป็นของป้ายหยุดรถวัดไทรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไอไม่ว่าไรททหารรอเรือ วัดไทรอยู่ติดกับสถานีวัดสิงห์
ค่ะ
อยู่ซอยเอกชัยยี่สิบสามไม้กั้น
ยี่สิบสาม
เสียงดังนะคะ
เสียง
ไม้กั้นก็คือไม่ทำงาน
ใช่เสียงมันค้างอยู่
เสียงดัง
ค่ะ เมื่อวานเขาก็บอกเขาจะไอ้นี่อะไรนะ
ก็คือเวลามีรถไฟมานี่คือรถเข้าออกได้ตามปกติ ตอนกลางวันนี่คือปกติ แต่ว่าตอนกลางคืน
ใช่กลางคืนน่ะค้าง
ก็คือจะสลับไม่ได้กลางคืน ค่ะ เป็นของ ก็คือเป็นของสายตะวันออก ขออภัยค่ะ เป็นสายวงเวียนใหญ่ใช่ไหมคะ
ถูกถูกต้องค่ะ
ค่ะวงเวียนใหญ่มหาชัย เพราะตอนกลางคืนจะไม่มีรถวิ่งอยู่แล้ว
ใช่ใช่ หวังว่าวันนี้คงได้รับการแก้ไขจริงๆนะพี่ไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ ดิฉันขออนุญาตประสานงานให้นะคะ คุณทรงพรค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ